มารู้เนื้อรู้ตัวเอาตอนไหน
ตอนที่ช่วงก่อนละคร on air โปรโมทละครอะไรเงี้ยครับที่เรามารู้สึกว่าถ้าเราไม่บอกเขาเราจะไม่ได้เจอเขาไปอีกสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
มันก็บ้านเดียวกันผู้จัดการเดียวกันมันจะไม่เจออะไรกัน
ถ้าพูดเป็นวันก็คือจากเจอกันแบบทุกวันก็จะอาจจะเหลือแค่เดือนละครั้งเดือนละครั้งมันไม่พอ
อ๋อมันไม่พอ มันไม่อยู่ดีๆมันก็ไม่พอซะแล
เดือนละครั้งมันไม่พ้ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่พอแล้วคือแบบเจอกันทุกวันช่วงโปรโมทละครช่วงนู้นช่วงนี้มันดีอาทิตย์ละ
วเงี้ยเหรอ
2-3 วันก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเดือนละครั้งแบบ
ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องจัดการ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว บวกกับทุกคนก็เริ่มแซวมากขึ้นถ้าผมจะไม่ผิดอะ รายการตีท้ายครัวครับ
ใช่จ้ะ
คือรายการที่ทำให้ผมตัดสินใจ
พี่รุดเธอหนักมากจ้ะ สามารถย้อนดูย้อนหลังได้ตรงนี้
<laughs> คือรายการที่ทำให้ตัดสินใจพูดกับเขา
วันนั้นเหรอ
ไม่วันนั้นครับช่วงหลังจากไปถ่ายตีท้ายครัวครับ
ไม่งั้นพี่เคลม อีกได้อีกอันหนึ่ง
พี่ก็เคลมได้นะครับเพราะว่าวันนั้นพี่ก็อยู่คือก็เคลมได้
Switch Podcast.